Awakyn Podcast.
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Awakyn Podcast พื้นที่เล็กๆ ที่เราจะได้หยุดฟังตัวเอง ขอให้การเดินทางในตอนนี้ พาหัวใจของคุณกลับมาเบาสบายอีกครั้งนะคะ วันนี้เราอยู่กันในตอนที่ สี่สิบเอ็ด แล้ว เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆ ที่เราจะได้เจอกันอีกครั้ง ในบทสนทนาที่เต็มไปด้วยความเข้าใจลึกซึ้ง แล้ววันนี้เราจะพาคุณเข้าสู่เรื่องราวที่ไม่ธรรมดาเลยค่ะ เรื่องราวของสภาวะผู้สังเกตการณ์หรือที่หลายคนอาจเคยได้ยินในชื่อ Observer State แต่ว่าจะทำยังไงให้เข้าใจมันแบบจับต้องได้ และสำคัญกว่านั้น คือทำยังไงให้สภาวะนี้กลายเป็นกุญแจที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณได้แบบทันที ลองคิดดูนะคะ ว่าคุณเคยรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปอยู่ในความคิด ความรู้สึก หรืออารมณ์ที่วนลูปซ้ำๆ เหมือนเป็นกับดักที่ดึงคุณลงไปเรื่อยๆ จนไม่สามารถหาทางออกได้ไหม อารมณ์ที่วิ่งวุ่นในหัว จนคุณไม่รู้จะหยุดมันยังไง หรือเสียงในหัวที่พูดกับคุณรุนแรง จนคุณรู้สึกว่าคุณไม่ใช่ตัวคุณเองเลยด้วยซ้ำ ถ้าคุณกำลังรู้สึกแบบนั้น นี่คือบทสนทนาที่คุณไม่ควรพลาด เพราะเราจะพาคุณผ่าน ห้า ขั้นตอนง่ายๆ แต่ทรงพลังที่จะช่วยให้คุณหยุดวังวนนี้ได้จริง ๆ และไม่ใช่แค่หยุด แต่ยังการเปลี่ยนแปลงที่ลึกลงไปในจิตใจ เปลี่ยนคลื่นสมอง และปลดล็อกพลังจักรวาลที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณเอง เทคนิคเหล่านี้จะช่วยให้คุณได้เรียนรู้วิธีเชื่อมต่อกับตัวเองในมุมมองที่แตกต่าง ออกจากระบบอัตโนมัติ และเริ่มเลือกทางเดินชีวิตได้อย่างมีสติและพลัง สิ่งที่เราจะพูดถึงวันนี้ไม่ใช่แค่ทฤษฎีหรือคำพูดสวยหรู แต่เป็นการผสมผสานระหว่างความรู้ทางวิทยาศาสตร์ และภูมิปัญญาที่ลึกซึ้ง เพื่อให้คุณได้เข้าใจถึงพลังแห่งการสังเกตตัวเอง และได้เริ่มต้นเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างแท้จริง เราจะเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงไม่ได้ยากหรือไกลตัวเลย แต่เริ่มต้นได้จากความสงบนิ่ง ความตั้งใจเล็กๆ ในแต่ละวัน ไม่ว่าคุณจะเคยลองเทคนิคไหนมาก่อน หรือรู้สึกว่าตัวเองติดอยู่กับรูปแบบเดิมๆ ที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง วันนี้คือโอกาสของคุณที่จะได้พบวิธีใหม่ ที่จะพาคุณออกจากวงจรนั้น และกลับมาสัมผัสกับความสงบ ความชัดเจน และพลังของตัวเองอีกครั้ง พร้อมจะหยุด ฟัง และเดินทางด้วยกันหรือยังคะ เราเชื่อว่าทุกคนมีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงได้ และวันนี้เราจะเริ่มต้นด้วยกัน บทที่ หนึ่ง ทำไม สภาวะผู้สังเกตการณ์คือกุญแจเปลี่ยนชีวิตแบบทันที ตอนนี้เราจะพาเข้าสู่หัวใจของเทคนิค Observer State หรืออีกชื่อว่า สภาวะผู้สังเกตการณ์ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้ชีวิตเปลี่ยนได้ทันที การเข้าใจตรงจุดนี้จะทำให้เราออกจากโหมดอัตโนมัติ แล้วกลับมาควบคุมชีวิตอย่างมีสติและจุดหมาย เมื่อพูดถึงพฤติกรรม ความคิด หรืออารมณ์ต่างๆ ส่วนใหญ่เกิดจากระบบอัตโนมัติในสมอง หรือ Autopilot Mode ที่ไม่ได้รับรู้ว่ากำลังทำอะไร เราอาจตื่นมาแล้วพบว่าทำอะไรลงไปโดยไม่รู้ตัว หรืออารมณ์พุ่งขึ้นโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ Observer State คือการตื่นรู้เพื่อหยุดวงจรนี้ เราไม่ได้พยายามเปลี่ยนชีวิตจากภายนอก แต่เรากำลังเปลี่ยนจากภายใน ด้วยการกลับมาสู่ความเป็นตัวเรา และเก็บพลังงานจากจักรวาลมาใช้ได้อย่างเต็มศักยภาพ จากมุมวิทยาศาสตร์ เมื่อเราอยู่ใน Observer State พื้นที่ Prefrontal Cortex ซึ่งเป็นศูนย์กลางการตัดสินใจและความตั้งใจ เริ่มเข้ามาทำงานอย่างเต็มที่ ไม่ใช่เพียงตอบสนองจากอารมณ์ หรือสิ่งเร้าแบบกระทันหันอีกต่อไป การที่เราคอยสังเกตความคิด ความรู้สึก หรือสิ่งที่เกิดขึ้นในตัวเราเอง ซีรีส์ของการตอบสนองจะลดลง สมองจะเปลี่ยนจากโหมด reactive ไปสู่โหมด reflective ซึ่งเปิดโอกาสให้เราเลือกตอบสนองที่สอดคล้องกับคุณค่าภายใน ความเชื่อ และเจตนาของเราอย่างแท้จริง ลองนึกถึงสถานการณ์ประจำวันที่หลายคนประสบบ่อยๆ เช่น เมื่อมีใครวิจารณ์ ใช้ถ้อยคำรุนแรง หรือมีความเห็นตรงข้าม เรามักตอบโต้ทันที รู้สึกโกรธ เสียใจ หรือกระวนกระวายในจิตใจ จากนั้นก็ทำอะไรที่อาจเสียดสี หรือโต้แย้งกลับโดยขาดสติ Observer State จะช่วยให้เราหยุดก่อน ติดชื่อความรู้สึก แล้วค่อยตั้งใจเลือกตอบสนองอย่างมีสติ เช่น อาจตอบกลับด้วยเสียงนุ่มนวล ละเอียด หรืออาจไม่ตอบเลย แล้วปล่อยให้เวลาเยียวยา ความเปลี่ยนแปลงเกิดทันที เพียงจุดเริ่มต้นแห่งการสังเกต ตัวอย่างจริงของคนที่นำเทคนิคนี้ไปใช้คือ มนุษย์ออฟฟิศซึ่งเคยเครียดกับเชฟที่ตำหนิงาน สิ่งที่เขาทำคือ หยุด หายใจ สังเกตชื่อความรู้สึกว่า นี่คือความไม่พอใจ จากนั้นถามตัวเองว่า เมื่อมองในมุมผู้สังเกต ฉันเห็นอะไรอีกไหม จนพบว่าเชฟอาจเครียดจากงานอื่น จากนั้นเขาเลือกถามเชฟอย่างสุภาพ แทนที่จะเถียงทันที และความตึงเครียดลดลงทันที พลังงานภายในเย็นขึ้น ความสัมพันธ์ดีขึ้น สภาวะนี้ไม่ใช่แค่การแยกตัวออกจากความคิดหรืออารมณ์ แต่มันคือการรับรู้ในระดับลึกว่า เสียงในหัวที่ว่า ฉันต้องถูกต้อง ฉันถูกดูถูก หรือฉันทำไม่ดีพอ เป็นเพียง conditioning การปรับสภาพจิตจากประสบการณ์เดิม ซึ่งเราเติบโตมาพร้อมกับมัน แต่ภายในเรายังมี awareness การตระหนักรู้ เงียบสงบและชัดเจนกว่า เมื่อเราแยกเสียง conditioning เหล่านั้นออกแล้ว เราจะเริ่มเห็นว่าเสียงพวกนั้นไม่ได้กำหนดตัวตนที่แท้จริงของเรา Observer State จึงเป็นสะพานที่เชื่อมระหว่างเสียง conditioning กับ awareness ภายใน การเข้าสู่ Observer State ไม่ใช่เรื่องลึกลับ หรือเฉพาะผู้ฝึกโยคะหรือพลังจิตเท่านั้น มันเป็นสิ่งที่ทุกคนทำได้ และทุกคนเคยผ่านมันโดยไม่รู้ตัวมาก่อน เช่น ตอนที่เราหยุดดูท้องฟ้า หยุดฟังเสียงฝน หรือนั่งสงบนิ่งหลังเสียงจราจรวุ่นวาย เรารู้สึกว่าฉันมาอยู่ตรงนี้แล้ว ชั่วขณะนั้นเราไม่ได้คิด วิจารณ์ หรือกังวล Observer State ก็เหมือนจอดับเครื่องก่อนจะถอยหลังหรือขับต่อ แต่คนส่วนใหญ่ไม่เจอจุดหยุดนั้น เพราะเราฝึกให้ตอบสนองเร็วเกินไป สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเราเริ่มฝึก Observer State เป็นประจำคือ เราจะเริ่มเห็น pattern เดิมของตัวเอง เช่น ความกลัว ความเครียด หรือเสียงวิจารณ์ในหัว แล้วเราจะรู้ตัวในวินาทีนั้นว่า อ๋อ นี่มันเสียงเดิมของฉันที่เคยคิดอย่างนี้ ฉันไม่ได้ถูกความคิดนั้นกำหนด จากนั้น prefrontal cortex จะเข้ามาเสนอทางเลือกใหม่ เช่น ฉันไม่ตอบโต้รุนแรง แต่จะถามความรู้สึกอย่างใจเย็น ฉันไม่ผลักดันตัวเองจนเครียด แต่จะพักก่อนคิดต่อ พลังงานชีวิตไม่ลามออกไป แต่ถูกเก็บไว้ในกาย เรามีอิสระมากขึ้น และเริ่มเชื่อมโยงกับจิตใจลึกๆของเราเอง ต่อไปในบทหน้า เราจะพาเจาะลึกว่าเสียงในหัว conditioning กับ awareness ภายในของเราต่างกันอย่างไร และทำไมเราต้องแยกให้ได้ก่อน เรายังมีตัวอย่างจริง เทคนิคเล็กๆ น้อยๆ ชีวิตประจำวันที่สามารถใช้ได้ทันที และเชื่อมต่อเนื้อหาในบทนี้กับบท สอง อย่างเป็นธรรมชาติมากขึ้น บทที่ สอง เข้าใจเสียงในหัวกับตัวจริงของเราต่างกันอย่างไร หลายครั้งที่เรารู้สึกว่าเราไม่ดีพอ เราผิด เราล้มเหลว หรือแม้แต่รู้สึกโกรธ เสียใจ หงุดหงิด โดยที่ยังไม่ได้ทันคิดอะไรด้วยซ้ำ เหมือนเสียงในหัวมันพูดขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติ บางทีก็เป็นเสียงตำหนิ บางทีก็เป็นเสียงที่กลัว หรือบางทีก็เป็นเสียงที่อยากจะตอบโต้ใครสักคนทันที แต่เคยสังเกตไหมว่า เสียงเหล่านั้นบางทีมันไม่ใช่เราจริง ๆ เลยด้วยซ้ำ สิ่งที่เรียกว่าเสียงในหัว จริง ๆ แล้วคือผลสะสมจากประสบการณ์เดิม ๆ ที่เราผ่านมา ตั้งแต่เด็กจนโต เสียงของพ่อแม่ เสียงของครู เสียงของสังคม หรือแม้แต่เสียงของตัวเราเองในอดีต ที่เคยผิดหวัง ล้มเหลว หรือถูกปฏิเสธ มันค่อยๆ ฝังตัวลงไปในจิตใต้สำนึก และเมื่อเกิดสถานการณ์ที่กระตุ้นมัน มันก็จะเด้งขึ้นมาโดยอัตโนมัติ เหมือนโปรแกรมที่ถูกสั่งรันในคอมพิวเตอร์ ตรงนี้แหละที่เป็นจุดสำคัญของการฝึกเข้าสู่ Observer State เพราะถ้าเราไม่สามารถแยกออกว่า เสียงในหัวกับตัวจริงของเราต่างกันอย่างไร เราก็จะเผลอเชื่อและทำตามเสียงในหัวนั้นโดยไม่รู้ตัว ยกตัวอย่างง่ายๆ สมมุติว่าคุณกำลังจะขึ้นเวทีพูดต่อหน้าคน แล้วอยู่ๆ ก็มีเสียงในหัวขึ้นมาว่า อย่าพลาดนะ ถ้าผิดคนจะมองว่าเราไม่เก่ง หรือจะพูดอะไรดีนะ ทำไมฉันดูไม่มั่นใจเลย เสียงพวกนี้มันไม่ได้สะท้อนความจริง แต่มันสะท้อนความกลัวที่ถูกฝังไว้ ซึ่งอาจเกิดจากครั้งก่อนที่เราพูดผิด หรือถูกตำหนิจากใครบางคน มันคือ memory based reaction ไม่ใช่ความเป็นจริงในปัจจุบัน ในทางกลับกัน ถ้าเราอยู่ในมุมของผู้สังเกต เราจะสามารถได้ยินเสียงนั้น แล้วแยกมันออกว่า อ๋อ นี่คือเสียงของความกลัวที่เคยเกิดขึ้น ไม่ใช่ความจริงของสถานการณ์ตอนนี้ เราจะไม่หลงเข้าไปเป็นเสียงนั้น ไม่ปล่อยให้มันคุมเรา และเราจะค่อยๆ ขยับออกมาจากการตอบสนองอัตโนมัติ ในทาง neuroscience ส่วนที่ทำงานเมื่อเราตอบสนองตามเสียงในหัวแบบไม่รู้ตัว มักจะเป็น amygdala ซึ่งเชื่อมโยงกับ emotional memory โดยเฉพาะความกลัว ความไม่ปลอดภัย หรือการปกป้องตัวเอง แต่เมื่อเราเริ่มสังเกตและตั้งชื่อสิ่งที่เกิดขึ้นได้ สมองส่วน prefrontal cortex จะถูก activate ขึ้นมาทำให้เราสามารถยับยั้ง ตัดสินใจ และเปลี่ยนวิธีตอบสนองได้ เสียงในหัวพวกนี้ยังชอบปลอมตัวให้เหมือนความจริง เช่น ฉันต้องทำงานให้เสร็จเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นฉันไม่มีค่า หรือถ้าฉันพูดแบบนี้คนอื่นจะไม่รักฉัน เสียงเหล่านี้ไม่ใช่ข้อมูลที่มาจากปัจจุบัน แต่มาจาก conditioning ซึ่งหมายถึงกระบวนการที่เราถูกฝึก ถูกสอน หรือถูกหล่อหลอมมาเรื่อยๆ โดยไม่รู้ตัว และเมื่อเสียงเหล่านี้สะสมมากพอ เราก็จะเข้าใจผิดว่า นั่นคือเรา ในความจริงแล้ว ตัวเราที่แท้จริง หรือ awareness เป็นภาวะที่เงียบและนิ่งมาก มันไม่พูด ไม่ตัดสิน ไม่ชี้นิ้ว ไม่เร่งเร้า แต่เป็นเหมือนคนที่นั่งมองดูเหตุการณ์ทั้งหมดแบบไม่เข้าไปมีอารมณ์ร่วม นิ่ง แต่ตื่นรู้ เงียบแต่เปี่ยมด้วยพลัง การเข้าสู่สภาวะผู้สังเกต คือการกลับมารับฟังเสียงนั้น บางคนอาจสงสัยว่า แล้วเราจะแยกได้ยังไง ว่าเสียงไหนคือ conditioning เสียงไหนคือ awareness คำตอบคือ เสียงของ awareness จะไม่มีการด่วนตัดสิน มันจะไม่พูดว่า ฉันแย่ ฉันทำผิด เขาผิด แต่จะพูดด้วยความเข้าใจ เช่น ฉันรู้สึกเศร้านะ ฉันสังเกตว่าใจฉันตึงๆ เมื่อได้ยินคำนั้น เสียงของ awareness จะพาเราอยู่กับปัจจุบัน ในขณะที่เสียงของ conditioning มักจะพาเรากลับไปอดีต หรือพาไปกลัวอนาคต อีกวิธีหนึ่งที่ช่วยให้แยกเสียงได้ชัดขึ้น คือการเขียน journal โดยเขียนความคิดออกมาให้หมด แล้วลองอ่านทบทวนดูว่า เสียงไหนเป็นเสียงด่วนตัดสิน เสียงไหนสะท้อนความรู้สึกจริง เสียงไหนพูดด้วยความกลัว เสียงไหนพูดด้วยความรัก แล้วเราจะเริ่มเห็น pattern ของเสียง conditioning ได้ชัดขึ้นเรื่อยๆ เวลาที่เราสามารถบอกตัวเองได้ว่า อ๋อ นี่คือเสียงในหัวไม่ใช่ความจริง คือจุดที่เราหลุดออกจาก autopilot แล้ว และเข้าสู่ Observer State โดยสมบูรณ์ ซึ่งตรงนี้เองที่จะทำให้เราสามารถเลือกใหม่ได้ เลือกการตอบสนอง เลือกพลังงานที่เราจะปล่อยออกไป และเลือกการกระทำที่สอดคล้องกับความเป็นตัวเอง การแยกเสียง conditioning ออกจาก awareness ไม่ได้ทำให้เรากลายเป็นคนเพิกเฉย หรือไม่สนใจความรู้สึก แต่มันทำให้เรามีพื้นที่มากขึ้น ระหว่างสิ่งกระตุ้นกับการตอบสนอง พื้นที่ตรงนั้นแหละที่เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิต และเป็นพื้นที่ที่เราจะเริ่มใช้พลังงานจากจักรวาล ในการสร้างความเปลี่ยนแปลงได้อย่างแท้จริง บทที่ สาม เทคนิค ห้า ขั้นตอนเข้าสู่สภาวะผู้สังเกตการณ์ทันที ถ้าเราเข้าใจแล้วว่าเสียงในหัวกับ awareness ภายในต่างกันอย่างไร คำถามต่อมาที่หลายคนสงสัยคือ แล้วเราจะเข้าสู่สภาวะผู้สังเกตการณ์ได้ยังไงในชีวิตจริง โดยเฉพาะเวลาที่สถานการณ์มันมาเร็ว รุนแรง หรือกระทบใจเราแบบไม่ทันตั้งตัว ในบทนี้เราเลยอยากชวนมาฝึกเทคนิคง่ายๆ ที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง เป็น ห้า ขั้นตอนที่สามารถนำไปใช้ได้ทันทีในชีวิตประจำวัน เป็นเทคนิคที่หลายคนใช้แล้ว รู้สึกว่าตัวเองไม่ติดอยู่ในวังวนเดิมๆของอารมณ์อีกต่อไป และเริ่มมีอิสระในการเลือกตอบสนองมากขึ้นจริงๆ ขั้นตอนที่ หนึ่ง pause หยุด หยุดทุกอย่างก่อนตอบสนอง หยุดคำพูด หยุดสีหน้า หยุดพฤติกรรมชั่วขณะ แม้แต่การหยุดเพียงไม่กี่วินาที ก็สามารถเปลี่ยน trajectory ของอารมณ์และการกระทำได้เลย การหยุดในที่นี้ไม่ใช่การเก็บกดนะ แต่เป็นการหยุดเพื่อให้เรากลับมาที่จุดปัจจุบัน กลับมาอยู่กับตัวเองก่อน ก่อนที่พลังงานเก่าจะพาเราไปตอบสนองแบบเดิม ลองสังเกตดูว่าทุกครั้งที่เรารู้สึกว่ากำลังจะตอบโต้แบบอัตโนมัติ แค่เราหยุดนิดเดียว ร่างกายเราจะเริ่มเปลี่ยนจังหวะคลื่นสมองจะเริ่มเปลี่ยน แล้วเราจะมีโอกาสฟื้นคืนการตัดสินใจได้ในวินาทีนั้น ขั้นตอนที่ สอง breathe หายใจ เมื่อหยุดแล้วให้หายใจลึกๆ กลับมาที่ลมหายใจสัก สาม รอบ การหายใจจะช่วยให้ระบบประสาทอัตโนมัติ เปลี่ยนจาก sympathetic ซึ่งเป็นโหมดตื่นตัว ตอบโต้ หรือสู้หนี ให้กลับมาสู่ parasympathetic ซึ่งเป็นโหมดสงบและผ่อนคลาย การหายใจลึกๆ จะช่วยปรับสภาพร่างกายให้พร้อมสำหรับการตัดสินใจใหม่ และยังช่วย ground เรากลับสู่ปัจจุบันได้ด้วย บางคนอาจเคยได้ยินว่า when in doubt breathe แปลว่า เมื่อไรที่ไม่รู้จะทำยังไง ให้หายใจไว้ก่อน เพราะลมหายใจเป็นประตูเชื่อมระหว่างจิตใจ และพลังงานจักรวาล และเป็นสิ่งเดียวที่อยู่กับเราตลอดทุกสถานการณ์ ขั้นตอนที่ สาม name it ตั้งชื่อสิ่งที่เกิดขึ้น นี่คือช่วงที่เราสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นในตัวเรา แล้วตั้งชื่อมันอย่างตรงไปตรงมา เช่น นี่คือความกลัว นี่คือความอึดอัด นี่คือเสียงในหัวที่บอกว่าเราต้องเอาชนะ การตั้งชื่อช่วยให้เรายอมรับว่าความรู้สึกนั้นมีอยู่จริง แต่ไม่ใช่ทั้งหมดของเรา ในทางจิตวิทยา การตั้งชื่ออารมณ์ เรียกว่า affect labeling ซึ่งมีงานวิจัยรองรับว่าช่วยให้อะมิกดาลาสงบลงได้จริง ทำให้ความเข้มข้นของอารมณ์ลดลง และเรากลับมาสู่สภาวะที่เลือกใหม่ได้ง่ายขึ้น เราไม่ได้ต้องการวิเคราะห์อารมณ์ให้ซับซ้อน แต่แค่ยอมรับมันด้วยความซื่อสัตย์ เหมือนเวลาที่มีใครมานั่งข้างๆ แล้วพูดว่า ฉันเห็นเธอเศร้าอยู่นะ แค่นั้นก็เหมือนมีใครเข้าใจเราแล้ว ความตึงที่เคยมีก็คลายไปโดยไม่ต้องแก้อะไรเลย ขั้นตอนที่ สี่ shift perspective ถามตัวเองว่า ถ้าฉันคือผู้สังเกต ฉันเห็นอะไร นี่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ เพราะเรากำลังเปลี่ยนมุมมองจากการเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ มาเป็นคนที่เห็นเหตุการณ์นั้น ถามตัวเองว่า ถ้าฉันถอยออกมาอยู่ในมุมผู้สังเกต ฉันจะเห็นอะไร คำถามนี้ไม่ใช่แค่การคิดวิเคราะห์ แต่เป็นการเปลี่ยนระดับการรับรู้ บางครั้งเมื่อเราถอยออกมามอง เราจะเห็นว่า อ๋อ เรากำลังเอาความรู้สึกในอดีตมาปะปนกับปัจจุบัน อ๋อ เขาไม่ได้ตั้งใจพูดแรง แต่เรากำลังแปลคำพูดเขาผ่านความกลัวของเราเอง การเปลี่ยนมุมมองเล็กน้อย อาจทำให้ความตึงเครียดทั้งก้อนคลายลงได้ทันที และเปิดพื้นที่ให้ความเข้าใจใหม่ๆ ไหลเข้ามา ขั้นตอนที่ ห้า choose เลือกใหม่ เมื่อเราหยุด หายใจ สังเกต ตั้งชื่อ และเปลี่ยนมุมมองแล้ว ตอนนี้เองเรากลับมามีอำนาจในการเลือกใหม่ ว่าจะตอบสนองอย่างไร ไม่ใช่ปล่อยให้ conditioning เก่าตอบแทนเรา การเลือกใหม่ไม่ต้องเป็นอะไรยิ่งใหญ่ แค่เลือกเงียบก็พอ เลือกไม่พูด เลือกยิ้ม เลือกอยู่กับตัวเอง เลือกพัก เลือกบอกความรู้สึกตรงๆ อย่างนุ่มนวล ทุกการเลือกที่ออกมาจาก awareness คือพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง เพราะมันไม่ได้ถูกสั่งจากอัตโนมัติ แต่มาจากการเชื่อมต่อกับตัวตนที่แท้จริงของเรา ยกตัวอย่างเหตุการณ์จริงเช่น มีผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยตอบสนองด้วยความโกรธทันทีเมื่อแฟนเธอพูดจาไม่เข้าหู วันหนึ่ง เธอฝึกใช้ ห้า ขั้นตอนนี้ พอได้ยินคำพูดแบบเดิม เธอหยุด หายใจ ลองตั้งชื่อว่ารู้สึกถูกทำร้าย แล้วถามตัวเองว่าผู้สังเกตเห็นอะไร เธอเห็นว่าคำพูดนั้นไม่ได้มีเจตนาทำร้ายเลย แต่เพราะเธอเองเคยเจ็บจากคำพูดคล้ายๆ นี้ในอดีต แล้วเธอก็เลือกใหม่ เลือกที่จะไม่เถียง เลือกถามอย่างนุ่มนวลว่า เธอหมายถึงแบบไหน ผลคือบทสนทนานั้นเปลี่ยนทันที ความสัมพันธ์เปลี่ยน พลังงานในใจเธอก็เปลี่ยนไปตลอดกาล เทคนิคทั้ง ห้า ขั้นตอนนี้ไม่ใช่สูตรลับ แต่เป็นการนำพลังงานของ awareness กลับคืนมาให้กับชีวิตประจำวัน เป็นสิ่งที่เราทุกคนทำได้ โดยไม่ต้องรอให้พร้อม แค่เริ่มจากจุดที่เราอยู่ตรงนี้ หยุด หายใจ รับรู้ และเลือกใหม่ บทที่ สี่ เปลี่ยนคลื่นสมอง เปลี่ยนชีวิต ด้วยพลังผู้สังเกต เมื่อเราพูดถึงการเปลี่ยนแปลงชีวิต หลายคนมักมองว่าเราต้องเปลี่ยนพฤติกรรม เปลี่ยนงาน เปลี่ยนคนรอบตัว แต่จริง ๆ แล้ว การเปลี่ยนแปลงที่ลึกที่สุดและยั่งยืนที่สุด เริ่มจากคลื่นสมอง ซึ่งเป็นตัวสะท้อนสถานะพลังงานภายในที่เรากำลังอยู่ และการเข้าสู่สภาวะผู้สังเกตการณ์หรือ Observer State คือกุญแจสำคัญที่เปลี่ยนคลื่นสมองเราแบบทันที และเมื่อคลื่นสมองเปลี่ยน ชีวิตภายนอกก็ค่อยๆ เปลี่ยนตามด้วย คลื่นสมองของคนเรามีหลายแบบ ตั้งแต่เบต้าที่มักใช้เมื่อเราทำงาน คิดวิเคราะห์ หรือมีความเครียด อัลฟาที่เป็นคลื่นสมองช่วงผ่อนคลายและมีสมาธิ เทตาที่เกี่ยวข้องกับจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ และการเข้าถึงจิตใต้สำนึก และเดลต้าที่เป็นคลื่นสมองลึกช่วงหลับลึก ทุกสถานะของจิตใจเราจะสะท้อนผ่านคลื่นเหล่านี้ และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมคนที่อยู่ในความเครียดตลอดเวลา หรือคิดมากจนจิตใจไม่หยุดนิ่ง มักจะมีแต่คลื่นเบต้าสูงเกินไป จนไม่สามารถเข้าสู่ภาวะที่เชื่อมต่อกับพลังงานลึกภายในได้ ในทางกลับกัน การเข้าสู่ Observer State มีผลโดยตรงต่อคลื่นสมอง เพราะเมื่อเราเริ่ม หยุด และสังเกต แทนที่จะตอบสนองทันที สมองจะเริ่มเปลี่ยนโหมดจากเบต้าสู่อัลฟาและบางครั้งก็เข้าถึงเทตาได้อย่างรวดเร็ว การที่คลื่นอัลฟาเพิ่มขึ้นทำให้เรารู้สึกสงบ มีพื้นที่ในจิตใจ และเปิดรับความคิดใหม่ๆ ได้ง่ายขึ้น ส่วนเทตาจะเปิดประตูให้เราเข้าถึงจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ และการเชื่อมต่อกับจิตใต้สำนึก หรือภาวะลึกของจิตวิญญาณ งานวิจัยจากหลายสถาบัน ยืนยันตรงกันว่า คนที่ฝึกสมาธิ หรือมีความสามารถในการอยู่กับปัจจุบัน จะมีคลื่นอัลฟาและเทตาเด่นชัดกว่า และมีความสามารถในการปรับอารมณ์ และตัดสินใจได้ดีขึ้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องลึกลับอีกต่อไป แต่เป็นกระบวนการทางชีววิทยาที่เปลี่ยนแปลงได้ด้วยพฤติกรรมและเจตนาภายในของเรา Observer State จึงเปรียบเสมือนสะพานที่พาเราจากเบต้าอันวุ่นวาย ไปสู่อัลฟาที่สงบและชัดเจน และถ้าเราลึกพอยังสามารถลงไปถึงเทตาซึ่งเป็นคลื่นที่คนใช้ในการ visualization หรือการตั้งเจตนาแบบลึกๆ ได้อีกด้วย นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนที่ฝึกการอยู่ในมุมผู้สังเกตได้เก่ง มักจะเข้าถึงความคิดสร้างสรรค์ หรือรับสัญญาณจากจักรวาลได้ชัดเจนมากขึ้น เพราะคลื่นสมองของเขาอยู่ในจังหวะที่เปิดรับ และไม่ถูกรบกวนจากความกลัวหรือแรงต้านภายใน ยกตัวอย่างสถานการณ์ง่าย ๆ เช่น เวลาที่เราถูกใครพูดจาทำร้าย ถ้าเราอยู่ในคลื่นเบต้าอย่างเดียว เราจะตอบสนองเร็วมาก โกรธ น้อยใจ หรือหาทางปกป้องตัวเองทันที แต่ถ้าเราสามารถดึงตัวเองเข้ามาอยู่ใน Observer State ได้ แม้เพียงไม่กี่วินาที เราจะเริ่มรู้สึกถึงความสงบภายในก่อน แล้วค่อยๆ เห็นว่าเราไม่จำเป็นต้องตอบโต้อย่างที่เคย แค่หายใจลึกๆ ก็เปลี่ยนพลังงานในสถานการณ์นั้นได้ทันที และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนคลื่นสมองแบบธรรมชาติ ไม่ต้องใช้เทคนิคซับซ้อน แค่กลับมาอยู่กับ awareness สิ่งที่น่าสนใจคือ เมื่อคลื่นสมองเปลี่ยน พฤติกรรมก็จะเปลี่ยน และเมื่อพฤติกรรมเปลี่ยน ชีวิตโดยรวมก็เปลี่ยน ไม่ใช่เพราะเราพยายามเปลี่ยนอะไรเลย แต่เพราะพลังงานภายในมัน shift แล้ว ทุกอย่างจึงเริ่ม align กันแบบอัตโนมัติ หลายคนที่เคยฝึกใช้เทคนิค Observer State จะเริ่มสังเกตว่าการตื่นเช้ามาไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป การทำงานมี flow มากขึ้น ไม่ฝืน ไม่เครียด ความคิดลบในหัวลดลง เพราะสมองไม่อยู่ในโหมด reactive ตลอดเวลาอีกแล้ว การตัดสินใจชัดเจนขึ้น เพราะมีช่องว่างระหว่างสิ่งกระตุ้นกับการตอบสนอง ซึ่งช่องว่างตรงนั้นเอง คือจุดที่คลื่นสมองเริ่มเปลี่ยน สิ่งสำคัญคือ การเปลี่ยนคลื่นสมองไม่ใช่เรื่องต้องใช้เวลานาน แต่ต้องใช้การตื่นรู้ในปัจจุบันอย่างตั้งใจ การหายใจลึกๆ การสังเกตความคิด การวางมือจากโทรศัพท์สักครู่ การกลับมานั่งนิ่ง ๆ แล้วถามตัวเองว่า ตอนนี้ฉันกำลังรู้สึกอะไร แค่คำถามนั้นคำเดียวก็สามารถเริ่มต้นการเปลี่ยนคลื่นสมองได้แล้ว ในอีกมุมหนึ่ง เมื่อเราฝึกเปลี่ยนคลื่นสมองจากภายในแบบนี้บ่อยๆ เราจะเริ่มสร้างความสัมพันธ์ใหม่กับจักรวาล เพราะพลังงานจักรวาลเคลื่อนไหวในจังหวะที่สอดคล้องกับคลื่นอัลฟาและเทตามากกว่าคลื่นเบต้าที่วุ่นวาย คลื่นพวกนี้คือช่องทางที่เราจะเริ่มฟังสัญญาณจากจักรวาลได้ เริ่มได้รับแรงบันดาลใจที่ไม่เคยคิด เริ่มเข้าใจความหมายบางอย่างที่ก่อนหน้านี้เราเคยมองไม่เห็น เพราะคลื่นสมองที่เปลี่ยนทำให้การรับรู้ของเราละเอียดขึ้น และไวต่อพลังงานที่อยู่รอบตัว ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ไม่ได้ต้องนั่งสมาธิเป็นชั่วโมง ไม่ต้องมีเวลาว่างเยอะๆ ขอแค่เราให้ความสำคัญกับการกลับมารับรู้ความรู้สึกในปัจจุบัน พลังงานในตัวเราจะเริ่ม recalibrate ใหม่ สมองจะเรียนรู้การสลับโหมดเองโดยอัตโนมัติ และเมื่อเราเข้า Observer State ได้บ่อยขึ้น คลื่นสมองของเราจะเริ่มเปลี่ยนโครงสร้างใหม่ จนกลายเป็นภาวะปกติของชีวิต และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงอย่างยั่งยืน บทที่ ห้า บูรณาการ Observer State สู่ชีวิตประจำวัน เมื่อเราเริ่มเห็นความสำคัญของการเข้าสู่สภาวะผู้สังเกต และรู้แล้วว่ามันช่วยเปลี่ยนคลื่นสมอง เปลี่ยนอารมณ์ เปลี่ยนพฤติกรรม รวมถึงการรับรู้พลังงานจักรวาลได้อย่างลึกซึ้ง คำถามสำคัญที่ตามมาก็คือ แล้วเราจะเอาสิ่งนี้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างต่อเนื่อง และยั่งยืนได้อย่างไร เพราะความท้าทายจริง ๆ ไม่ใช่แค่การเข้า Observer State ครั้งหรือสองครั้ง แต่คือการอยู่ในสภาวะนี้ให้ได้บ่อยที่สุดในชีวิตจริง ที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย การบูรณาการเทคนิคนี้จึงไม่ใช่เรื่องของเวลาเยอะ หรือวินัยแข็งแรงเท่านั้น แต่คือความตั้งใจเล็กๆ ที่เราสามารถแทรกเข้าไปในชีวิตประจำวัน ได้ทีละจุด ทีละจังหวะอย่างเป็นธรรมชาติ หนึ่งในวิธีที่ง่ายและใช้ได้ผลจริงคือ การตั้งนาฬิกาเตือนในแต่ละวัน เช่น ทุกๆ สอง ชั่วโมง ให้มีเสียงเตือนเบาๆ เพื่อเตือนตัวเองให้หยุด หายใจ และเข้าสู่สภาวะผู้สังเกตเพียงหนึ่งนาทีเท่านั้น แค่นี้ก็เพียงพอแล้วที่จะหยุดคลื่นอัตโนมัติในสมอง และพาเรากลับสู่ awareness จุดเล็กๆ แบบนี้ถ้าทำบ่อยๆ จะกลายเป็น pattern ใหม่ของสมองโดยไม่รู้ตัว เราเริ่มมีสติอยู่กับปัจจุบัน โดยไม่ต้องพยายามเกินไป อีกวิธีหนึ่งคือการใช้ journal ในการสะท้อนตัวเอง ไม่ใช่แค่เขียนบันทึกประจำวัน แต่ให้เพิ่มคำถามที่ชวนให้เรากลับมาอยู่ในมุมผู้สังเกต เช่น วันนี้ฉันตอบสนองต่อสถานการณ์ไหนด้วยอัตโนมัติบ้าง มีเสียงในหัวแบบไหนที่ฉันได้ยินบ่อยที่สุด ฉันได้หยุดและเลือกใหม่ในสถานการณ์ไหนบ้าง การเขียนแบบนี้ไม่เพียงช่วยให้เราเข้าใจตัวเองดีขึ้น แต่ยังช่วยสร้างความเคลื่อนไหวทางพลังงาน เพราะการตระหนักรู้ที่เขียนลงไป คือการสะท้อนพลังงานกลับเข้าสู่จักรวาล และเปิดพื้นที่ให้การเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ ไหลเข้ามา บางคนอาจไม่มีเวลานั่งเขียน journal ทุกวัน วิธีง่ายๆ ที่สามารถใช้ได้ระหว่างวันคือการฝึก ถามตัวเองแทนการตอบสนองทันที คำถามที่มีพลังเช่น นี่คือเสียงในหัวหรือเสียงของตัวฉันจริง ๆ ฉันกำลังสังเกตหรือกำลังโดนดึงเข้าไปในเหตุการณ์ หรือแม้แต่ ตอนนี้ฉันกำลังอยู่ตรงไหนในตัวเอง คำถามเหล่านี้ไม่ต้องการคำตอบทันที แค่ตั้งคำถามก็เพียงพอแล้วที่จะ shift พลังงานในจิตใจให้กลับมาอยู่ใน awareness การฝึก Observer State ยังสามารถเริ่มตั้งแต่ตื่นเช้า โดยเราเรียกมันว่า Morning Observer Practice ไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธินาน หรือปฏิบัติอะไรยาก แค่ใช้เวลา สามถึงห้า นาทีหลังตื่น เพื่อสังเกตร่างกาย หายใจลึกๆ แล้วตั้งเจตนาในใจว่า วันนี้ฉันขออยู่ในพลังของผู้สังเกต ฉันพร้อมที่จะเห็น ฉันพร้อมที่จะเลือกใหม่ จากนั้นค่อยลุกขึ้นจากเตียง จุดเริ่มต้นวันแบบนี้จะเปลี่ยนคลื่นพลังงานทั้งวันให้เบาขึ้น ชัดขึ้น และปลอดจาก conditioning เดิมๆ สิ่งที่เราจะเริ่มสังเกตได้เมื่อบูรณาการ Observer State อย่างต่อเนื่องคือ เราเริ่มตอบสนองชีวิตอย่างช้าและลึกมากขึ้น การพูด การฟัง การคิด ไม่ได้เกิดจากแรงผลักอัตโนมัติอีกต่อไป แต่เกิดจากพื้นที่ว่างภายในที่เต็มไปด้วยความรู้สึกตัว ซึ่งตรงนั้นเองที่พลังงานจากจักรวาลสามารถแทรกเข้ามาได้ เพราะเราว่างพอที่จะรับมันเข้ามา ไม่ใช่เต็มไปด้วยความคิด ความกลัว หรือแรงต้าน สิ่งสำคัญที่ต้องเข้าใจคือ การเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดจากการบังคับให้ตัวเองต้องอยู่ในสภาวะผู้สังเกตตลอดเวลา เพราะมนุษย์ทุกคนมีช่วงเวลาที่หลุด มีอารมณ์ มีความคิดหลั่งไหลเข้ามาเป็นธรรมดา แต่วินาทีที่เรารู้ตัวว่า ตอนนี้ฉันหลุดจากการสังเกต แล้วกลับมาได้นั่นแหละ คือการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง เพราะทุกครั้งที่เรากลับมาได้เร็วขึ้น คือการสร้าง neural pathway ใหม่ในสมอง เป็นเส้นทางที่พาเรากลับสู่ตัวตนอย่างง่ายและเร็วขึ้นเรื่อยๆ เราจึงอยากชวนให้มอง Observer State ไม่ใช่แค่เทคนิคที่ต้องจำ แต่ให้มองเป็นพลังงานที่เราสามารถกลับไปแตะได้เสมอ เหมือนแสงที่อยู่หลังเมฆ แม้วันที่ฝนตกหรือเมฆครึ้ม แต่แสงนั้นก็ยังอยู่ และเราสามารถหันกลับไปหามันเมื่อใดก็ได้ ยิ่งเรากลับไปบ่อยขึ้นเท่าไหร่ พลังของมันก็จะค่อยๆ แทรกเข้ามาในทุกส่วนของชีวิตเราอย่างอ่อนโยนและมั่นคง การเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน จึงไม่จำเป็นต้องมาพร้อมความยิ่งใหญ่ หรือความพยายามหนักหน่วง แต่เกิดจากการกลับมารู้ตัวเล็กๆ วันละหลาย ๆ ครั้ง และทุกครั้งที่เรากลับมา เรากำลังปล่อยคลื่นใหม่เข้าสู่จักรวาลกำลังบอกกับชีวิตว่า ฉันพร้อมแล้วที่จะเปลี่ยน และจักรวาลก็จะตอบสนองกลับมาอย่างที่เรานึกไม่ถึงเสมอ วันนี้เราได้เดินทางผ่านความเข้าใจของสภาวะผู้สังเกตการณ์หรือ Observer State กันอย่างละเอียด ตั้งแต่การทำความรู้จักว่าทำไมสภาวะนี้ถึงเป็นกุญแจสำคัญในการเปลี่ยนแปลงชีวิตแบบทันที การแยกแยะระหว่างเสียงในหัวที่เกิดจาก conditioning กับตัวตนที่แท้จริงของเรา เทคนิค ห้า ขั้นตอนง่ายๆ ที่ช่วยให้เราเข้า Observer State ได้ทันที รวมถึงผลลัพธ์ทางคลื่นสมองที่เปลี่ยนแปลง และการนำพลังงานของสภาวะผู้สังเกตการณ์มาใช้ในชีวิตประจำวันอย่างยั่งยืน สิ่งที่เราได้เรียนรู้ไม่ใช่แค่ทฤษฎีหรือเทคนิคผิวเผิน แต่เป็นการเชื่อมโยงความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ และภูมิปัญญาที่ลึกซึ้ง เพื่อให้เราสามารถเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงชีวิตด้วยความเข้าใจและความตั้งใจจริง การเข้าสู่ Observer State ไม่ได้หมายความว่าเราต้องเงียบสงบตลอดเวลา หรือหลีกเลี่ยงความรู้สึก แต่เป็นการสร้างพื้นที่ในใจที่เราได้สังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองอย่างมีสติ เห็นเสียงในหัวและอารมณ์ที่เกิดขึ้น โดยไม่หลงเข้าไปในนั้น และเลือกตอบสนองด้วยความชัดเจนและความรักในตัวเองเสมอค่ะ เมื่อเราทำได้บ่อยขึ้น สมองและพลังงานของเราจะเปลี่ยนแปลง จนกลายเป็นนิสัยใหม่ที่ยั่งยืน สร้างชีวิตที่มีอิสระและสมดุลขึ้น ขอบคุณทุกท่านที่อยู่ฟังจนจบในตอนนี้ การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง เริ่มต้นที่การตระหนักรู้ในทุกวินาทีของชีวิต และเราเชื่อว่าเทคนิค Observer State จะช่วยให้คุณได้พบกับความสงบ ความชัดเจน และพลังที่แท้จริงของตัวเอง ขอให้ทุกก้าวเดินของคุณเต็มไปด้วยแสงสว่างและความรักในตัวเองเสมอค่ะ สวัสดีค่ะ